เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการสัมผัสเส้นสายลายศิลป์ A Touch of Art แห่งเดือนพฤษภาคมของหวาน ความงดงามของศิลปะที่หวานไม่มีวันลืม จากความตั้งใจของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี สู่ผลงานศิลปะนับหมื่นชิ้น ให้ทุกคนได้สัมผัสค่ะ พร้อมกับงานศิลปะของศิลปินอีกหนึ่งท่านที่หวานพลาดไม่ได้เลยค่ะ คืออาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญ ศิลปินผู้โด่งดังในระดับนานาชาติ ผู้จุดประกายดอยดินแดง แหล่งรวมเครื่องปั้นดินเผา ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาสัมผัส ความงามของศิลปะร่วมสมัยผ่านสองมือของประติมากร แถมท้ายเดือนพฤษภาคมด้วยความงามศิลปะวัดร่องขุ่นที่มาจากแรงปณิธานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ผสมผสานศิลปะล้านนาเข้ากันอย่างลงตัวค่ะ คงไม่น่าแปลกใจที่ใครหลายๆคนต่างขนานนาม ChiangRai เป็นดินแดนแห่งศิลปะจนทำให้ใครหลายๆคนอยากกลับมาเที่ยวอีกสักครั้ง สำหรับเรื่องกินเรื่องเที่ยวก็ต้องเป็นของคู่กันนะคะ หากใครมาเยือน ChiangRai ในช่วงเดือนมิถุนายน ไม่ควรพลาดกับอาหารล้านนาสัมผัสที่น่าลิ้มลอง รับรองว่าลำแต๊ๆกับอาหารล้านนาและผลไม้ขึ้นชื่อ รสชาติต้นตำรับที่รอให้ทุกคนได้มาลิ้มรสตลอดทั้งปีกับ A Touch of Tasty เข้าสู่เดือนกรกฎาคม A Touch of Beauty กับความงดงามอันจีรังที่เกิดจากภายในสู่ภายนอก ด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยสถานที่ที่เป็นแหล่งรวมพลังแห่งความงามที่เกิดจากภายใน พร้อมกับเพลิดเพลินไปกับแหล่งท่องเที่ยวอย่างน้ำพุร้อน ศูนย์ชาน้ำมัน รวมถึงไร่แสงอรุณ จนใครหลายๆคนอยากจะกลับมาเยือนอีกครั้ง อีกหนึ่งความภูมิใจของชาว ChiangRai A Touch of Hero แห่งเดือนสิงหาคมค่ะ กับการสัมผัสประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุคคลสำคัญของชาติอย่างจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้ขับเคลื่อนให้คนไทยมีใจรักชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อย่างอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราช วีรบุรุษแห่งล้านนา ผู้สร้างเมืองเชียงรายให้เป็นปึกแผ่น เช่นในปัจจุบันค่ะ สถานที่แห่งนี้รอให้คุณมาสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์และสักการะบูชาเช่นเดียวกันกับหวานๆนะคะ แล้วคุณจะหลงรักเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานค่ะ มาเก็บเกี่ยวความทรงจำที่สวยงาม สัมผัสเชียงรายแบบ 365 วัน 12 เดือน 12 ความรู้สึกกับหวานๆกันนะคะ